ค่ะถ้าเป็นฝ้าไปแล้วก็ยังต้องป้องกันวิธีเดิมเหมือนเดิมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังสามารถเพิ่มการทาสาร whitening หรือสารเพิ่มความขาวนะคะ โดยหลักการในการเลือกสาร whitening เนี่ยอันดับแรกก็คือควรจะเลือกสารที่ยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะคะ ปัจจุบันมีเพปไทด์พิเศษนะคะ ซึ่งสามารถจะยับยั้งเอนไซม์ในการสร้างเม็ดสีค่ะทำให้ในส่วนของฝ้าจุดด่างดำจุดหมองคล้ำเนี่ยจางลงไป นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากค่ะ เรามีการใช้ไลโปโซม ซึ่งการใส่สารสำคัญสาร active เข้าไปในไลโปโซมเนี่ยจะทำให้แทรกซึมเข้าไปในผิว แล้วก็ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะสาร 4-butyl resorcinol ตัวนี้ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีในการยับยั้งการสร้างเซลล์เม็ดสีทำให้ลดจุดด่างดำความหมองคล้ำแล้วก็ฝ้า เวลาบรรจุในไลโปโซมเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เราต้องยับยั้งการส่งเม็ดสีไปสู่เซลล์อื่น ๆ ของผิวด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือใส่สารสำคัญอย่างเช่น วิตามิน B3 ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ การผลัดเซลล์ผิวส่วนบนอย่างอ่อนโยนนะคะ ปัจจุบันนิยมใช้ natural AHA ร่วมกับสารที่เรียกว่า hyaluronic acid ค่ะ ก็จะทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็อ่อนโยนที่สุดค่ะ
เพื่อผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ เนื้อเจลใสซึมเร็ว กิฟฟารีนไฮยา เมลา ไวท์ สปอต คอร์เรคเตอร์ เจล